สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับรายการโม้จนชิน by ChinZaap นะครับ เราอยู่ที่ร้านโกหลักนะครับ ก็คือมีอินทผลัมนะครับ ที่มีพาไปดูต้นก่อน เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เคยเจอต้นนะ ที่นี่ก็จะมีจำหน่ายเป็นต้นอินทผลัมนะครับ อันเนี้ยอายุอยู่ที่สองปีนะครับนะ อันนี้คือต้นอินทผลัมนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะ สามารถมาซื้อได้นะครับ ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นอกนั้นก็จะมีเป็นของฝากเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นไซรัปนะครับ นี่นะเนี่ยไซรัปนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์จากของอินทผลัมมามากมายนี่อบแห้งนะครับ อบแห้งเนี่ยฮะถุงละไม่ได้ครับห้าสิบห้าบาทเองครับ นะเพื่อนๆเข้ามาซื้อกันได้นะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะอันนี้เมื่อสักครู่เราลองชิมแล้วอร่อยมาก มันคืออันนี้ครับไอศครีมอินทผลัมนะครับ นี่ครับ นะ อันนี้แปลกใหม่ผมก็เพิ่งเคยเจอนะนะฮะไอศครีมอินทผลัมอร่อยนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับนะ ยี่สิบบาทเองครับ นี่โอ้โห ชิม อือหือ มันได้กลิ่นของอินทผลัม บวกกับ เข้าใจเป็นกะทิเขาทิกะทินะพี่นะ มีกะทิด้วย นะฮะอร่อยฮะยี่สิบบาท อือหือ ได้ฮะ นอกนั้นเนี่ย ข้างหลัง จะมีโซนของร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็จะมีต้น อินทผลัมซึ่งกำลัง เขาเรียกออกลูกน่าจะเก็บได้ประมาณสักเดือนหน้านะพี่นะนะเดือนหน้าอ่ะเดี๋ยวลองพาไปดูต้นอินทผลัมแต่ก่อนถึงต้นอินทผลัมเนี่ย มันจะมีลำไยลูกเบ้อเร่อเลย มีร้านอาหารด้วยนะ อืม ดูดูลำไย โอ้น้ำตกก็มี อืม ลำไย เดี๋ยวให้ ตากล้องแพนไปดูลำไยอืม อืม อืม เนาะลำไย เนาะอืม อินทผลัม นะ อินทผลัมต้นนะครับ อันนี้จะเก็บได้เดือนหน้า นะเดือนหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้นมาเที่ยวแถวไชยปราการเอ่อผ่านเข้ามาที่ฝางนะครับ มาซื้อได้ฮะข้างทางนี้ก็จะจะมีขายอยู่นะครับของโกหลักโกหลักนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยมานะแต่อันนี้มารีวิวอัปเดตให้ฟังให้ดูกันนะครับว่า มันมี อินทผลัมกำลังออกลูกโหเยอะนะที่นี่เขาดกต้นนี้อายุหลายปีแล้ว นะครับข้างบนเขาทำบรรยากาศดีนะเนี่ยเดินไปข้างบันไดขึ้นไปนะ อืม เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหม นะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนหน่อย รายล้อมด้วย ต้นอินทผลัม นะครับสุดยอดมากอินทผลัมอยู่แล้ว ถือว่าดกนะฮะดกมากนะครับหลายๆส่วนเราจะเห็นวิธีการวิธีการบริหารจัดการของค่อนข้างดี นะโอเค ก็ ฝากเพื่อนๆนะถ้าเกิดมาเที่ยวแถวนี้ก็มามาที่นี่ได้โกหลักนะก็เดี๋ยวให้ดูภาพของตัวอินทผลัมนะครับ นะเต็มต้นเลยนะอ่ะก็ งั้นเท่านี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับโม้จนชิน by ChinZaap ไปแล้วครับไปดู เอ่ออินทผลัมสวยๆครับ